สวัสดีค่ะ รายการเส้นทางบันเทิงนะคะ วันนี้อยู่นะกองละครนางร้ายค่ะ เรามาถ่ายที่พัทยา
เราจะมาขับรถกันให้โดนลมหน้าชา ครับ วันนี้ครับก็อากาศดีครับเหมาะแก่การขับรถเปิดประทุนเล่นที่พัทยาครับผมเฉียบ
การแต่งตัวของน้องก่อน
เอาการแต่งตัวของนาว
เรามาถ่ายทำ เอ็ม วี ในเรื่องนะครับของเรื่องนางร้ายนั่นเอง
รับรองว่าต้องได้ภาพสวยๆเนาะเป็นวิวทะเลเป็นมุมโรแมนติกอะไรเยอะแยะมากมายแน่นอนครับผมงั้นหลังจากนี้ไปชมเบื้องหลังกันเลยครับ
ตามมาดูเบื้องหลังฉากสนุกๆท้าแดดริมทะเลของเหล่านักแสดงนางร้ายคึกคักมากๆใครไม่กลัวร้อนแต่นาวที่สานาถกลัวค่ะแต่งตัวกันแดดมาก่อนเลยส่วนสองหนุ่มบูมกิตก้องและชับวรากรเสื้อผ้าหน้าผมก็เป๊ะเหมือนกันและยังมีแม็กกี้อาภาร่วมด้วยฉากนี้ผู้กำกับเติ้ลตะวันติวเข้มให้ภาพสวยสมใจอารมณ์ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงคอยบิ้วอารมณ์เหล่านักแสดงให้สนุกตลอดเวลาพอถ่ายทำจริงทุกคนก็สู้แดดกันเต็มที่เลยจ้า
อ่ะฮะ yeah yeah ครับ come on เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงช้า
ไม่ใช่แค่แดงนะคะเขียวแล้วค่ะผิวพรรณดิฉันก็สบายดีนะคะก็อากาศดีค่ะผิวเขียวๆหน่อยๆใช่ไหมคะนาว
ก็ดีค่ะ
เขาเรียกว่าสวยสวยสู้แดดค่ะ แต่ละคนมีมี character ของตัวเอง
หนูเป็นแฟนกับแชปในเรื่อง เอ็ม วี นี้ค่ะ
ซึ่งหนูก็จะสวีทสวีทกัน
ก็จะสวีทสวีทกัน
เราคู่กันแฟนคลับค่ะเป็นแฟนคลับ ก็ความความสดใสค่ะความภาพสวยๆอะไรเงี้ยเป็นเป็นฉากฉากฉากหนึ่งในละครอะไรเงี้ยค่ะที่ที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามน่ารักกุ๊กกิ๊กใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เป็นอีกฉากโรแมนติกน่ารักของใสๆวัยรุ่นอย่างพวกเรานะฮะครับผมยี่สิบต้นๆ
นี่แค่อุ่นเครื่องเบาๆรอชมเต็มๆในนางร้ายคืนพรุ่งนี้นะคะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามีความสนุกรออยู่ครับ
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนอยากดูละครย้อนหลังพิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี คลิปดีคลิกดู Bugaboo ที วี